สวัสดีวันจันทร์ที่ 9 นะคะ 2566 นะคะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวเซียนท้อนะคะ เซียนท้อทรงรักบี้นะคะ นี่ เห็นไหมอู้ยน้ำหยดติ่งๆเลย <laughs> แช่เย็นไว้นะคะเอาออกมาเมื่อกี้ เซียนท้อทรงรักบี้ เดี๋ยวผ่าเลยแล้วกันเนาะ ผ่าให้แบบ เห็นเนื้อข้างในอ่ะ แบบว่า <coughs> ทำไมต้องเซียนท้อรักบี้ ก็คือมันก็อร่อยนะคะ มันอร่อยมากเลยสำหรับคนที่ชอบกินท้อ แต่ถ้าบางคนไม่ชอบก็อาจจะแบบ มันทำไมมันเป็นแปลกๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนที่ชอบเนี่ยคือแบบ feel อร่อยนะ feel อร่อยมาก อร่อยมากๆ อันนี้เดี๋ยวจะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อน เนื้อฟูๆนะคะ เนื้อฟูๆ เนื้อแบบ ดูหนึบๆแน่นๆนะคะ นี่ เมล็ดน้อยมากพันธุ์นี้นะคะ มีแต่เนื้อเลยบอกเลยสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อแบบฟินๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวท้อรักบี้เป็นแบบ อะไรที่ลงตัวมากๆแล้วนะคะ เนื้อเยอะผลใหญ่ เนื้อมัน เห็นไหมเนี่ย กินเลย <laughs> หวาน มันนึบ อร่อยอีกแล้วจ้า อร่อยอีกแล้ว วันนี้เปิดขายรอบสุดท้ายนะคะ เปิดขายรอบสุดท้ายสำหรับเซียนท้อทรงรักบี้นะคะ ใครอยากกินก็สั่งได้นะคะ ลูกนี้มีแค่2เมล็ดนะคะ มีตรงนี้เมล็ดหนึ่ง แล้วก็ อันนี้อีก1เมล็ด มีแค่2เมล็ด เนื้อเยอะมาก อันนี้เปิ้ลแบบเก็บแก่จัดอะนะคะ ฟิลจะแบบว่า หนึบๆละลายในปาก อร่อย อร่อยมากเลย เดี๋ยวอีกครึ่งนึงเอาไว้แบ่งเพื่อนๆกิน แบ่งเพื่อนๆชิมกันนะคะ นี่ อันนี้เอาไว้ให้โฟกัสกับ Facebook นะคะ ลูกชอบ <laughs> กินยั่วแต่เช้าเลยนะคะ กินยั่วแต่เช้าเลย ฟิลแบบจะแบบมันๆน่ะ มันๆน่ะ เหมือนหวานหอมๆอะไรเงี้ย คือกลิ่นไม่ได้แรงนะ กลิ่นอ่อน หอม หวานไม่มาก ถ้าเกิดว่าบางคนเอาไปกินแล้วบอกว่ามันหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ ก็แสดงว่าอยู่ปล่อยให้มันเละเกินไปจ้ะ ต้องให้มันแบบว่า สุกปุ๊บ ก็คือเราชิมดูอาจจะแบบชิมตรงหัวมันเนี่ย ถ้าไม่มีรสเฝื่อนๆอ่ะก็ทานได้เลยนะแต่บางคนแบบว่า เหมือนแบบมันยังเฝื่อนๆอยู่อ่ะมันสุกคาต้นมันอาจจะมีรสเฝื่อนๆนิดๆก็กินเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ยังจะฝาดอยู่นะคะนี้เปิ้ลทิ้งไว้ก่อนวันนึงสมมุติว่าสุกตอนเย็นเช้าเราก็กินอะไรแบบเนี้ยอย่าปล่อยให้มันเละจนเกินไปนะคะถ้าเละแบบ ฟิลเละมันก็ไม่ค่อยชอบกินเหมือนกัน เนี่ย กินข้าวมาแล้วก็มากินผลไม้โอ้โหฟินเวอร์เลย <laughs> กินกันยังคะกินข้าวกันยังเนี่ยมายั่วๆ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เปิ้ลส่งผลให้ไปหรือว่าคนที่สั่งซื้อผลนะคะก็รีวิวให้นะคะสำหรับผลไม้ตัวนี้เป็นผลไม้ใหม่นะคะที่น่าปลูกสัญญาว่าจะมีของใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเลือกแต่พันธุ์ดีๆ อาจจะไปไต้หวันนะไปดูผลไม้แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหม ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะมีไม้อีก 2-3 ตัวที่น่าเก็บ เน่ เห็นไหม ใครเคยกินบ้างกินก็เม้นมาหน่อยนะคะ ก็คือท้อต้องเก็บให้แก่จัดนะคะไม่งั้นเนื้อมันจะไม่ค่อยโอเคอ่ะอาจจะมีรสฝาดหรือว่ากลิ่นฉุนมากเกินนะคะต้องเก็บให้แบบแก่จัดๆนะคะ คือ ตรงเนี้ยบางผลตรงเนี้ยไม่ได้เป็นสี ออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะที่เปิ้ลเห็นน่ะมันสุกก็คือมันจะเป็นเส้นสีขาวๆอ่ะมองเห็นตรงเนี้ยแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบ ขึ้นนวลๆอ่ะขึ้นนวลๆอ่ะแหละแสดงว่า มันแก่แล้วมันพร้อมที่จะกินแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เอาลงมาจากต้นประมาณ3 วัน 4 วัน สุก บางผลก็7 วันเลยค่ะเพราะว่าผลมันค่อนข้างจะใหญ่นะ ท้อรักบี้น่าปลูก กลืนน้ำลายกันใช่ไหมเดี๋ยวเอาอีกคำหนึ่งได้ไหม อีกคำหนึ่งเนาะเพราะว่า แบบดูเนื้อดิ ครีมมี่มากค่ะแบบกินแบบไอติมอะไรอย่างเงี้ย อร่อยแล้วจ้า <laughs> อร่อยนะคะน่าปลูกนะคะเซียนท้อ ปลูกก่อนก็รวยก่อนเขานะคะเป็นพันไม้ใหม่ๆที่ ยังไม่มีที่ไหนนะคะในไทยไม่มีเยอะนะคะ ปลูกกันก็ เหมือนใครปลูกก่อนรวยก่อนอย่างที่บอกกันแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้เปิ้ลขายอยู่กิโลละ 1,000 นะคะผลนี้ก็ประมาณ6 ขีดก็ประมาณ600 บาทนะคะ ฟิลจะแบบว่านั่นแหละน้องๆทุเรียนอะไรประมาณนี้บางคนไม่ชอบกินทุเรียนก็บอกว่าอันนี้อร่อยมากนะคะท้ออร่อยมาก ก็น่าปลูกติดลูกไวนะคะ ติดลูกไวติดลูกตลอดทั้งปี ผลใหญ่ผลดกปลูก2ปีติดลูกนะคะติดลูกตลอดทั้งปีดูแลง่ายปลูกเหมือนมะม่วงเลยค่ะคือห่อแล้วก็รอชิมได้เลยอะ รอชิมผลได้เลยไม่ต้องไปแบบอะไรยุ่งยากมากมายไม่ได้มีแมลงอะไรหรืออะไรรบกวนมันเลยอะค่ะ คือดูแลง่ายจริงๆน่าทำน่าปลูกจริงๆนะคะคือมันขายตัวมันเองก็คือเวลาคนชิมปุ๊บโอ้เนื้อฟิลอย่างนี้อร่อยใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยน่าปลูกน่าทำขายนะคะ ก็ฝากไว้นะคะเซียนท้อทรงรักบี้ ดูเนื้อสิ จริงๆมีหลายพันธุ์นะคะท้อกับเปิ้ลมีอีกหลายพันธุ์เลยก็เก็บข้อมูลไว้แล้วก็อร่อยจริงก็ค่อยมาทำขายนะคะ ทำขายไม้ไปทีละตัวทีละตัวเอานะคะ โอเคคลิปนี้ก็เหมือนจะยาวไปนิดนึงแล้ว6นาทีกว่านะคะยังไงถ้าสนใจต้นพันธุ์ก็ ติดต่อเปิ้ลได้นะคะที่เบอร์โทร 093-005-5573 นะคะส่วนเฟซก็เปลี่ยนชื่อนะคะเป็นพรหมพรพรเพชรน้ำเงินนะคะทักเฟซมาได้เพราะว่าตอนนั้นใช้เฟซสวนม้าค่อนข้างจะโดนปลอมเฟซหลายเฟซนะคะตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ชื่อตัวเองแล้วนะคะ ID ก็ ID เดิมนะคะ OPLE89 นะคะ ID Open 89 ภาษาอังกฤษตัวเล็กทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมฝากไว้นะคะเซียนท้อทรงรักบี้นะคะผลไม้ใหม่มีอนาคตน่าปลูกค่ะ สวัสดีค่ะ